สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านนะคะ คลิปนี้มาป้านาถพามารีวิวเหรียญ ที่ป้านาถรับเข้ามาในวันนี้อีกนะคะ ดูสินะคะ มีอยู่แค่นี้เองเห็นไหมคะ จักระจึ้งหนึ่งเนี่ยเห็นไหมคะ แล้วมาดูกันนะคะว่ามีอะไรในจักระจึ้งเนี่ย <laughs> น้อยจริงๆค่ะ กล่องนะคะอ่ะมาชมกันว่ามีอะไรนะคะ ปึ๊บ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  ออกแล้วในนี้ไม่มีอะไร โอเค นี่เลย เหรียญที่ตลาดต้องการ เหรียญ5 บาทปี 2546 ค่ะ เหรียญ5 บาทปี 2546 เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม จากนักสะสมนะคะ ค่ะ นิยมกันไม่หยุดไม่ ยังไม่เสื่อมคลายนะคะ ยังต้องการอยู่นะคะ เนี่ยค่ะป้านาถรับซื้อนะคะ เหรียญ5 บาทปี 2546 นะคะFC นะคะ ท่านใดมีนะคะ ส่งขายป้านาถได้นะคะ แอดไลน์ป้านาถเห็นไหมคะ เบอร์ไลน์นี่เลยนะคะ เบอร์ไลน์ค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ สนใจนะคะ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ส่งขายป้านาถนะคะป้านาถรับซื้อนะคะ5 บาทปี 2546ป้านาถรับซื้ออยู่ที่เหรียญละ 400 บาทค่ะนะคะ ไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะ ดูเพียงพศเท่านั้นนะคะ รับสตังค์ทอนมานะคะ จะใช้ต่อไปนะคะ พลิกดูพศก่อนนะคะ เนี่ยเจอ 46 นะคะ ท่านได้เหรียญหนึ่งนะคะ 5 บาทนะคะ ได้ 400 ทันทีเลยนะคะ เหรียญ46 เหรียญ5 บาทปี 46 แล้วถ้าเผอิญนะคะ ฟุกนะคะ ถ้าท่านสังเกตดีๆนะคะ ถ้าท่านเจอปี 2540 นะคะ เหรียญแบบเดียวกันลักษณะเดียวกันเลยนะคะ แต่เป็นปีพศ 2540 2540 รับไปเลยนะคะ เหรียญสวยๆนะคะ ได้ถึง 5,000 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ เหรียญเหมือนกันทุกอย่างอย่างนี้เลยนะคะ ปีพศ 2546 รับซื้ออยู่ที่ 400 บาท ปี 2540 นะคะ ถ้าเจอนะคะ รับซื้ออยู่ที่ ประมาณนะคะ ประมาณ 5,000 อาจจะถูกเกินนิดหน่อย อาจจะบวกลบค่ะ อาจจะบวกลบ เพราะว่าต้องดูสภาพด้วยนะคะ เพราะถ้าบอกว่ารับเท่านี้จริงๆ สภาพแต่ละเหรียญเพราะราคาหลักพันใช่ไหมคะ ลดหย่อนกันไปตามสภาพตามกาลเวลาที่ใช้งานนะคะ เนี่ยค่ะ แอดไลน์ป้านาถนะคะ เบอร์ไลน์ที่เห็นนี่เลยนะคะเนี่ยค่ะ 0626272555 นะคะ ทักไลน์มา ขั้นตอนการเสนอขายป้านาถนะคะ ขั้นตอนนะคะ ท่านแอดไลน์ป้านาถนะคะแล้วท่านก็ถ่ายรูปเหรียญที่ท่านจะขายนะคะท่านจะขายเหรียญอะไรก็ได้นะคะเหรียญที่ท่านมีนะคะที่ท่านจะขายนะคะ ท่านถ่ายรูปแล้วส่งมาในไลน์ให้ป้านาถดูนะคะแล้วป้านาถจะตีราคาให้นะคะตีราคาแล้วได้ราคาแล้วค่อยส่งมานะคะถ้ายังไม่คิดราคานะคะอย่าส่งนะคะเดี๋ยวจะมีปัญหากันป้านาถเป็นห่วงจังเลยนะคะเดี๋ยวมาแล้ว ความตั้งใจของท่านท่านอาจจะคิดว่าได้หลักพันแต่พอมาถึงป้านาถกลายเป็นหลักร้อยท่านจะเสียความรู้สึกนะคะเดี๋ยวจะไม่พอใจกันซะเปล่าๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้ป้านาถตีราคาก่อน แล้วค่อยส่งมานะคะตามนี้นะคะเนี่ยค่ะแล้วอย่างเหรียญที่ขายป้านาถนะคะก็ไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะดูแค่พศอย่างเดียวเลยเนี่ยค่ะเหรียญทอนตังทอนปกติเลยนะทุกวันนี้ก็ยังมีให้ทอนให้เห็นกันอยู่นะคะเนี่ยค่ะ เหรียญนี้เลยนะคะเหรียญในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยค่ะแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปกติเลยไม่มีอะไรพิเศษนะคะเหรียญในหลวงรัชกาลที่9นะคะป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญ5บาทรับซื้ออยู่ที่400บาทค่ะ เหรียญ5บาท ปี2546นะคะเขาที่รับซื้อแพงเพราะว่าจำนวนผลิตเขาน้อยค่ะ ผลิตเพียงนะคะ2540ที่รับแพงกว่าเพราะผลิตน้อยกว่าอีกอะค่ะ2540รับซื้อประมาณราคานะคะอยู่ที่ 3,000 ถึง 6,000 นะคะถ้าเป็น UNC สวยๆ 3,000 ถึง 6,000 อยู่ในระหว่างนี้เลยนะคะ 3,000 ถึง 6,000 เหรียญ5บาทปี40รับซื้ออยู่ที่ 3,000 ถึง 6,000 บาทนะคะจำนวนผลิตของปี40นะคะ คือ 10,600 เหรียญค่ะ 10,600 เหรียญนะคะ5บาทปี40และส่วนที่เห็นในมือป้านาถอยู่นะคะเห็นอยู่ในมือป้านาถเลยนะคะเหรียญ5บาทหมุนเวียนสตังทอนเนี่ยค่ะปี2546ค่ะ จำนวนผลิตนะคะ 182,000 เหรียญค่ะเห็นไหมคะจำนวนผลิตเขาแค่หลักแสนเองทำไมถึงจะราคาถึงจะไม่ได้500 400อ่ะนะคะเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาผลิตน้อยนะคะจำนวนผลิตนะคะเพียง 182,000 เหรียญเท่านั้นเองนะคะราคาเขาจึงอยู่ที่ประมาณ400บาทนะคะป้านาถรับซื้อค่ะนะคะ มีก็ขั้นตอนง่ายๆเลยที่ป้านาถบอกนะคะคือทักไลน์มานะคะเบอร์ไลน์คือเบอร์นี้ ทักไลน์มาก่อนนะคะทักไลน์มาแล้วถ่ายรูปส่งไลน์ให้ป้านาถดูนะคะตามนี้นะคะและส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะคะ ค่ะเป็นเหรียญ2สลึงค่ะเมื่อก่อนเขาไม่ใช้เป็นคำว่า50สตางค์นะคะเขาใช้คำว่า2สลึงค่ะ1สลึง2สลึงบาทหนึ่งค่ะ เมื่อก่อนเขาจะใช้คำนี้นะคะ เนี่ยค่ะปี 2 ปี2464ค่ะ ปี2464นะคะเหรียญ2สลึงนะคะเนี่ยค่ะ สยามสมัยก่อนเป็นสยามรัฐใช่ไหมคะ ประเทศนะคะไม่ได้เขียนว่าเป็นประเทศไทยค่ะเมื่อก่อนเขาจะเขียนเนี่ยค่ะประเทศนะคะ ถ้าเป็นสมัยนี้ตรงสยามรัฐก็จะเป็นคำว่าประเทศไทยเนาะค่ะเหรียญ รัชกาลที่6นะคะ2สลึงเมื่อก่อนเขาจะใช้คำ1สลึง2สลึง บาทหนึ่งค่ะเขาไม่ได้ใช้50สตางค์ค่ะหน่วยเรียกเขาเมื่อก่อนนะคะเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะค่ะ เหรียญรุ่นนี้นะคะ จำนวนผลิต2สลึงขออภัยค่ะ ค่ะเหรียญ2สลึงนะคะ2สลึงพ.ศ. 2464ค่ะ ไม่ทราบจำนวนผลิตนะคะเนี่ยค่ะเป็นเหรียญเงินค่ะเป็นเหรียญเงินนะคะด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูปของ รัชกาลที่6นะคะด้านหลังนะคะจะเป็น อัยราพจน์ค่ะนะคะ สวยงามนะคะเหรียญหายากค่ะปี64นี่เป็นปีที่หายากอีกปีหนึ่งนะคะเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะเหรียญ2สลึงนี่จะเป็นเหรียญค่อนข้างจะหายากค่ะน่าเก็บค่ะนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ป้านาขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ